แล้วของเอ็มอะ I care
หาของ
เออหาของแล้วแกก็ยื่นให้
เฮ้ยอยู่ไหนอะนู่น ทำไมถึงเจอ
I care 30 วิคืออะไร
อ๋อเขารู้แล้วของเขาอะได้แล้วเราทำเป็นสามอันไหมก็คือเหมือนแบบโฆษณาต่อกันสามอัน
ก็ใช่ไง คนละถึง
ไม่โยงกันนะ
แล้วเขาก็ให้ทำแยกไหมหรือไง
ไม่ใช่
แต่ถ้าเกิดเอ็มอะไม่ได้ take เดียวต้องกลับไปถ่ายน้ำใหม่นะเว้ยเข้าใจปะ
งั้นกันพองั้น stop ไปเหอะทางนั้นอะ stop ไปกด stop ไปเลย งั้นดูของพี่เลยตอนเนี้ย อุบาทแน่เลยคิวแม่งถ่ายเลย เห็นปะโคตรซิมอะ
ไม่เป็นไรหรอกครูถ่ายให้ครูดู ของเอ็มไม่ได้ตั้งไว้อะ
โคตรซิมอะ เออ โคตรตอแหลมากอะไม่เอาอะเห็นแล้วเกลียดมากเลย
เฮ้ยไม่เอาโอเคแล้ว
<laughs> ดูตอแหลมากเลยอะ อุ้ย
อ่ะมา
ก็แบบว่าเฮ้ยแหวนตก แล้วก็เอ็มก็บอก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ก็ชี้นั่นไงแล้วก็ฮึบขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
เออ
เออมันดูโง่มันดูแบบดูโง่โง่ดีอะเข้าใจปะ นู่นไงแล้วก็พึบอย่างเงี้ย
เอามุมไหนมุมนี้มุมนี้พี่
สว่างไหม
สว่างมุมนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวนะนี้
ไม่เอาไม่พี่เอ็มต้องแบบนั่นไง แล้วไอ้จันก็แบบชี้ไปตรงนั้นเว้ยแล้วก็ชี้กลับมาทีอีกทีหนึ่งก็คือมีแหวนอยู่ในมือแล้วอะ
ใช่เหรอมันไม่จริงเกินไปปะ
เออมันดูโง่อะมันดูแบบเออโง่ดีอะ
โฆษณาก็ไม่ทำอย่างนี้เปล่า
โอเค
ไม่ก็นั่นไงแล้วพี่ก็
เออแล้วก็วิ่งไปหยิบไงโอ้
แต่ว่าอยากไกลมาก
เฮ้ยเจอยังแหวนอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็แบบนั่นไงแล้ว
เออ
ไม่ก็แบบนั่นไงแล้วแต่ก็มาตรงแหวนแล้วพวกพี่ก็วิ่งกันมาแล้วแต่ก็
เกิด เออแล้วก็คือมาแล้วก็แบบ being I care อะไรต่อ being I care ต้อง be อะไรดีอะเพราะมี being I care
ตาดีเพราะมีดี
เอ
ไอแค่
อใช่ใช่ตาดีเพราะมี being I care แล้วก็กระดกกระดกกระดก
ได้แล้วแต่พี่เลย
คืออะไร
อย่าปิดฝาแน่นเขาบอกอยู่
เอ้าไปเอาแหวนไม่วางดิ
เดี๋ยวดิต้องซ้อมก่อนสกิลก่อนไม่เพราะว่าพี่ต้องหยิบแหวนแล้วพี่จะกิน being ยังไง
คือ
อ๋อแกต้องบอกว่าแหวนแกหล่นเลย แล้วเราก็ยื่นให้แกแล้วก็บอกว่าตาดีเพราะ being I care ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว นางไม่สนใจ
หมดขวดแล้วค่ะคืออะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังคิดก่อนว่า
แกต้องเป็นแหวนของแกแกเข้าใจปะ
เข้าใจ กู
พี่แกเข้าใจตั้งนานแล้วหมายถึง
ไม่แต่เข้าใจพี่ป่ะ
เออ ไม่แต่กำลังคิดภาพที่เหมาะสมอยู่ว่าเอางี้ไหมคือแบบ แหวนอะวางไว้แล้วน้องอะถ่ายแหวนเว้ยแล้วเราเป็น background ไกลๆอะแล้วได้ยินเสียงอะเราวิ่งมาแล้วแบบเห็นเราวิ่งมาใส่แหวนอะแล้วก็แบบ ปึ้ง แล้วก็วางขวดอะเข้าใจปะ
แล้วตัวเอกคืออะไร
แต่เห็นหน้าเห็นหน้า
เขาต้องเป็นตัวเอกรู้ไหมเนี่ยเขาบอกให้ล้อเล่นอ่ะแล้วแต่เลย
แต่มุมกล้องมันจะไม่สวยเพราะว่ามองไม่เห็นแหวน
น้องก็นอนถ่ายสิ แล้วก็ซูมไปตรงแหวน
อ้าวแล้วกูหน้าคนอะ
โฟกัสตรงแหวนก่อนไง
แม่ทำเป็นปรับโฟกัสกล้องเป็นโหนจัน จันทำได้ใช่ป่ะมาเริ่มเลยงั้นอ่ะน้ำไปวางดิ
แล้วเราลองคิวก่อนปะ
อ่ะ
ลองคิวก่อน
แล้วยังไง
แบบ เฮ้ยแกเห็นแหวนฉันไหมอะแหวนฉันมันตกอยู่แถวเนี้ย
เออ นั่นไงแก
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยทำไมแกตาดีจังอะ
ตาดีเพราะมีพี่ไง
แต่มันต้องถ่ายเสยเอานะ
มันดูโง่อะดูโง่ไหม
เอ้า
ดูโง่ไหมอะ
คิดอะไรไม่ออกก็เที่ยงคืนก็จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เอออะโอเคงั้นเอาไว้เอางั้นเอา
ดึกแล้ว
มันจะถ่ายเสยนะถ่ายมุม
ขอไปที
เสยยังไงเสยยังไง
แบบเสยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันก็โอเคป้าจ่ายมันแย่มากเลยเหรอ
มัน ก็ถ้าไม่โอเคก็ลองหาแบบอื่นลองเอาแบบนี้ก่อนแต่ว่ามัน
เอ อ โอเคก็ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวท้องถ่ายเรื่องอื่นต่อไง ขวดหาแหวนไม่เจอจ้า
โอเคยัง
นับด้วย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวขำแป๊บนึง
เดินเราต้องเดินมา
ระวังน้ำระวังน้ำ
เออหนึ่งสองสามอ่ะเดิน เฮ้ย
แต่ยังไม่ได้ถ่ายนะ
แก
ฮะถ่ายยัง
เอาให้ถ่ายเลยเหรอ
อ่ะลองก่อนลองมุมกล้องก่อนอ่ะลองให้เขาดูมุมกล้องอ่ะ
ปวดเยี่ยว
5 4
5 4 3 2
เฮ้ยแกเห็นแหวนฉันปะ
นั่นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เหมือนแค่
เฮ้ยทำไมแกตาดีจังวะ
ตาดีเพราะมี Being I Care
ทำทำไม ทำ อ่ะดูก่อนเผื่อมันไม่โอ
เปิดไม่ออก เปิดไม่ออก
กูบอกให้หมุนทีเดียว
แหวนอันน้อยกระจอยดอยมากเลย
เห็นปะ
น้ำเห็นก่อน
แกเห็นก่อนหนึ่ง
เฮ้ยทำไมแกตาดีจังวะ
ตาดีเพราะมี Being I Care
เฮ้ยดีนะดีนะ
แต่เสียงดีมากเลยอ่ะ เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยแสงสวยมากเลยอะ
ไปเอาไหม
สนุกจัง
เอาเหมือนเดิมเร็ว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 
อ่ะคือตอนนี้ Being I Care ต้องไปเอากระปุกมา
พอแล้วพี่นะพี่ก็จะกินอย่าเพิ่งกิน
มันหมดแล้ว แม็กมันหมุนไม่ลงหรอนางห้ามเห็นก่อนดิ
เออวะ
นางห้ามเห็นก่อน
เออลืม
แม่แวนอยู่ไหน
นู่น
นี่
ไหนใกล้ไปป่ะ
นี่ เหยียบออกก่อนนะ
เออ พี่ต้องมองกล้องเลยนะ เตือนให้พี่มองกล้องด้วย
หรอ ต้องมองปะ
หมายถึงเราตาดีเพราะมี Being I Care ไง ไม่ต้องหรอ ห้า
เหยียบน้ำลงไปเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ
5 4 3อะไรคือการที่พี่เหยียบนะ5 4 3 2
เฮ้ยแกฉันว่าแหวนฉันหายว่ะแกเห็นแหวนฉันปะ
นั่นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่ปะ
เฮ้ยทำไมแกตาดีจังอะ
ตาดีเพราะมี Being I Care
เล่นสัก15 วิชนะเจ๊
จริงเหรอมาดูดิเฮ้ยโอเคแล้ว
คืออะไร ไม่โคตรตลก
ตาดีเพราะมี Being I Care
นี่
โอเคไปของพี่จันก่อนเลย
ใครจัดไอ้จัดคิดได้ยัง
ก็นั่นไง ไม่คิดเลย
น้องน้ำผลไม้หน่อย
ประเด็น
มา
พี่ก็ทำมันกินกินไว้เอาของน้องไปใส่ไป
ไม่เอา
เออ ทำไม
พี่ว่าพี่ขำแน่เลยว่ะจะโกรธพี่บ้างถ้าพี่ขำ
โกรธ ไม่เป็นไรก็ไปนั่งคุดคู้หัวมุดหลังใหม่
ไม่เอาแล้วอ่ะ
กำ
มา
ทำเอง
แหวนอยู่ไหนแหวนโยน
โยนตีหัวแตก
อะไรนะอะไรนะพูดใหม่ดิ ตาดีอะไรนะ
ตาดี
ตาดีฟุ้งฟิงกระบุงกระบิงบ้องแบว
เอาหยุดเก้น ตาดีเลยนะ
ตาดีเพราะมี Being I Care ค่ะ เราจะเหยียบน้ำอยู่ปะ
5
ไหนแหวนอยู่ไหนแหวนอยู่ไหน
5
ใกล้ไปปะเห็นปะน่ะ
4
เห็น
3 2
เฮ้ยแกเห็นแหวนแล้วปะเราว่าแหวนเราหายวะ
เฮ้ยอันนั้นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ใช่ปะ
เฮ้ยใช่จริงด้วยทำไมแกตาดีจังวะ
ตาดีเพราะมี Being I Care เร็ว
อะไรคือสองคน27 นาที
27 วิ
ไม่หรอกเกินได้
27 นาทีนี้
ยังดี
ไว้
นี่น่ารักเหอะจริงๆ
หมูเสียงน่ารักมาก
โอ้ยอย่างเท่อะ
เออน่ารักที่
เฮ้ยใช่จริงด้วยทำไมแกตาดีจังวะตาดีเพราะมี Being I Care
ของเจนี่นานมาก
อันเนี้ยชักจ้าเวลา เดี๋ยวดูนะ เอ้ยน้องบูมทวิงเกิลบูมทวิงเกิล
เราก็พูดว่าหน้าเด็กแล้วเอามากันแบบ
ไม่เอาละ บูมทวิงเกิล ทวิงเกิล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  เออสัตว์อุ๊ย
เสร็จแล้ว
ขอดูอีกทีขอดูอีกทีน่ารักจัง แล้วแกก็ไม่คัดพี่อ่ะบอกพี่นานดิ ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นเสียงเอ็ม
คืออะไร
เดี๋ยวขอพูดก่อนนะก่อน เฮ้ยจริงด้วยทำไมแกตาดีจังวะ
ตาดีเพราะมี Being Eye Care
น่าเขาดิดูงงมากเลย
น่ารู้ทำอะไรอ่ะถามความต้องการสิคะน้ำ
อยากได้เสียงเหมือนกันกิน Being
อันนี้คือแบบปลอมที่สุดแล้วอะ ไม่คือฟังเสียงนะคือตอนแรกนึกว่าจะเสียงเหรอนี่คือแบบนึกว่าจะเสียงมันน่ารักน่ารักดูนะ